สวัสดีครับ ผมนายธีรยุทธ ปรินตะ คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี วันนี้ผมจะมาพูดถึงความภาคภูมิใจ การเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในครั้งนี้ครับ ตัวผมเองดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ควบคู่กับการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งเรียนรู้ในธรรมชาติที่มีคุณค่าเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างจริยธรรมคุณธรรมให้กับตัวผมเอง ในเรื่องของการมีส่วนร่วม ความมุ่งมั่น ความรับผิดชอบ การเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น และที่สำคัญการเห็นคุณค่าของทรัพยากรในท้องถิ่นครับ และในฐานะในความเป็นครู ได้เห็นนักเรียนเข้าใจและตระหนักถึงการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ การลงมือ ดูแลรักษา และการสำรวจพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆ ด้วยความรักและความตั้งใจต่องานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนครับ